อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 394 หญิงลึกลับ เสียงตะโกนสังหารดังก้องในทะเลสาบปีศาจแมงมุม แต่ละตัวปานภูเขาสู้จนตาแดงก่ำวันนี้ศัตรูตัวฉกาจรุกรานพวกมันตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ใครก็คิดไม่ถึงว่าดินแดนต้องห้ามที่สืบทอดมาแต่บรรพกาลจะประสบหายนะในวันนี้ เพียงเพราะกายเนื้อยิ่งใหญ่หนึ่งร่างเป็นเหตุให้ผู้สูงศักดิ์จ้องตาเป็นมัน บุกเข้าไปโชคของเจ้ากับข้าอยู่ตรงหน้าแล้ว ผู้มีเนตรซ้อนบวกกระดูกขั้นสูงสุดหากได้มาครอง ใครจะทัดเทียม เสียงแผดตะโกนเช่นนี้สะเทือนดินแดนต้องห้ามสั่นไหว มันเป็นเสียงคำรามของผู้สูงศักดิ์ กระแสเสียงดังสายฟ้าคำรามทำให้วิญญาณของคนมากมายสั่นเทิ้ม ผ่านศึกโลกแห่งความว่างเปล่าไป ผู้คนเห็นประจักษ์แก่ตาสือคนที่โดดเด่นปานใด ยานวิเศษฟ้าประทานสองชนิดอยู่บนกาย สะเทือนอดีตยันปัจจุบัน หากไม่ใช่เพราะสือคนน้องผิดมนุษย์เกินไป ในวันข้างหน้าจะมีกี่คนบนโลกใบนี้เทียบเคียงเขาได้ แท้ที่จริงแล้วสงครามนี้ระเบิดนานแล้ว เมื่อศึกสองพี่น้องตระกูลสือในโลกแห่งความว่างเปล่าเพิ่งปิดม่านลง ก็มีคนเข้ามาแทนที่หมายชิงกายเนื้อร่างนั้น เพียงแต่ว่าถูกขัดขวาง เพราะที่นี่เป็นมาตุภูมิแห่งสายเลือดแมงมุมปีศาจ มีสิ่งต้องห้ามนานับการ ทำให้ผู้กล้าที่บุกรุกบาดเจ็บสาหัส จนกระทั่งคนมากมายตามติดกันมา ตูม ฟ้าถล่มดินทลายศาสตราวุธ นานาชนิดลอยล่องกระจาย คลื่นยิ่งใหญ่ซากตำหนักมากมายระเบิดเป็นจุน พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินประตูถูกทำลายไปนานนม แล้วผู้สูงส่วนหนึ่งล้วงล้ำเข้าไป เปิดฉากสังหาร แมงมุมยักษ์มากมายหลั่งเลือดซากศพกระจัดกระจาย ทว่าเผ่าพันธุ์แมงมุม ปีศาจมีความเป็นมายิ่งใหญ่ ค่ายกลบรรพบุรุษ คืนชีพสร้างค่ายกลสลับซับซ้อน สาดแสงพุ่งฟ้ากวาดล้างศัตรูจากโลกภายนอก น่าชังนัก เจ้าทะเลสาบปีศาจเป็นชายชราคนหนึ่ง เขาบรรลุมาเนิ่นนานหลายปีตบะแก่กล้า ถ่ายทอดวิชาให้แก่สื่อยี่มากมาย มีความคิดในใจมาตลอด ไม่คิดว่าวันนี้จะมีคนมากมายมาแย่งชิง เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าสื่อยี่จะพ่ายแพ้ ถูกสื่อคนน้องฟันคอ เกิดผลลัพธ์แบบนี้ ได้กายเนื้อของผู้มีเนตรซ้อนย่อมเป็นโชคชั้นใหญ่ หากสอดคล้องกับจิตของตนเอง ใช้กายเนื้อนี้บำเพ็ญตนในวันหน้า บางทีอาจไร้เทียมทานในโลกล่า ย่อมมาพร้อมกับภัยอันตรายใหญ่หลวง หากไม่ระวังอาจสูญสิ้นทั้งร่างและจิต เนื่องจากการเปลี่ยนร่างมีความเสี่ยงสูงมาก มีไม่กี่คนกล้าทำเช่นนี้ เจ้าทะเลสาบปีศาจหวังว่าจะสามารถเลี้ยงดูสือยี่ หากไม่ถึงขั้นอับจนหนทาง เขาไม่มีทางชิงกายล้ำค่าร่างนี้ น่าเสียดายวันนี้สือยี่ตายในสนามรบ เขาไม่มีทางเลือก ร่างกายนี้เป็นเหตุให้ผู้สูงศักดิ์ภายนอกจ้องตาเป็นมัน ล้วนเป็นผู้สูงศักดิ์ที่พลังชีวิตจวนหมด ไม่ก็มีโรคร้าย ทางข้างหน้าของพวกเขาขาดนานแล้ว จึงมาช่วงชิงที่นี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาต่างรู้สึกเหิมฮึก เมื่อชมศึกในโลกแห่งความว่างเปล่า ผู้มีเนตรซ้อนบวกกระดูกขั้นสูงสุดยิ่งใหญ่ปานนั้น แมงมุมยักษ์ตัวหนึ่งเอ่ยขึ้นข้างกาย นี่เป็นหายนะครั้งหนึ่งสำหรับทะเลสาบปีศาจ หากค่ายกลประจำทะเลสาบไม่เปิดหมอกลอยขึ้น ไอล้ำค่าลอยวนเวียนอักขระกระจายตัวหนาแน่นที่นี่คงพินาศไปนานแล้ว แม้จะเป็นเช่นนี้ แต่ก็มีผู้สูงศักดิ์บุกเข้ามาทำลายค่ายกลอันแล้วอันเล่า สังหาร เลือดหลั่งรินร่างคนลอยละลิ้ว เคล็ดวิชาสะเทือนฟ้า ตูม มีใยแมงมุมปรากฏกลางฟ้าสูงเจิดจ้าพร่างพรายประดับประดาด้วยดวงดารา ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปกคลุมผู้สูงศักดิ์ที่รุกรานจากนั้นก็เริ่มหลอม แย่แล้วค่ายไม่สมบูรณ์ที่เทพสวรรค์ทิ้งไว้คืนชีพ เริ่มหลอมข้าแล้ว มีคนร้องลั่นแม้จะบุกเข้าไปแต่กลับอันตรายทุกย่างก้าว เนื่องจากที่นี่เป็นมาตุภูมิแห่งเผ่าพันธุ์แมงมุมปีศาจ ค่ายกลครอบด้วยค่ายกลอักขระผนึกด้วยอักขระ ทางหนีทีไล่เยอะเหลือเกิน ในอดีตเคยเกิดสงครามนักปราชญ์และศึกเทพเจ้าขึ้นที่นี่ แต่ก็ไม่ถูกทำลายแม้จะอยู่ในวิกฤต เช่นนั้น ย่อมมีสิ่งที่เหนือมนุษย์มนา แม้จะเป็นเพราะขาดการบำเพ็ญมานานนม ค่ายกลทรุดโทรม แต่เนื่องจากวันนี้ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่บรรพกาลเหล่านั้นมารุกราน กฎเกณฑ์ของทะเลสาบปีศาจจึงไม่ถูกทำลาย แมงมุมแก่บางอาจอาร์คผู้สูงศักดิ์กลางใยแมงมุม ร้องลั่น เนื้อตัวส่องแสงเปลวไฟผุดขึ้นทั่วร่าง เมื่อเขาถูกใยแมงมุมเทพสวรรค์ที่ผนึกกันขึ้นมาปกคลุม ก็หนีไม่พ้นถูกหลอมอย่างรวดเร็ว เริ่มแผดเผาขึ้นมา นี่ ฝูงชนสูดลมหายใจเย็น นี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน มีผู้สูงศักดิ์จะสิ้นชีพแล้ว พลุบ เปลวไฟลอยขึ้นที่นั่นระเบิดคลื่นท่วมท้นท้องฟ้า ผู้สูงศักดิ์ขนานแท้คนหนึ่งแหลกละเอียด กลายเป็นเปลวไฟพลังวิเศษลุกไหม้ไม่หยุดหย่อน บุคคลขั้นนี้ตายในสนามรบส่งผลกระทบใหญ่หลวงทำให้คนมากมายหวาดกลัวสุดแสน ทะเลสาบปีศาจไม่ใช่สถานที่ดีตามที่คิด ยากจะทำลาย ส่งร่างนั้นมา มีคนตะโกนเสียงดัง แม้จะมีนักพรตยิ่งใหญ่วายชนแต่ผู้คนก็ยังไม่ถอยคนบางส่วนบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมเลือดแตกกระเด็นบ่อยครั้งทะเลสาบปีศาจเสียหายอย่างแสนสาหัสผู้สูงศักดิ์ล่วงล้ำเข้ามาทั้งยังไม่ใช่อิทธิพลกลุ่มเดียวจะทำให้ที่นี่หลั่งเลือดจนเป็นแอ่งเลือดแม้จะเป็นสิ่งต้องห้ามปกปักรักษาแต่เผ่าพันธุ์แมงมุมปีศาจก็เสียหายรุนแรงหากเป็นเช่นนี้ต่อไปอาจถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แม้ผู้ที่มาจะไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่บรรพกาลแต่ตอนนี้ในทะเลสาบปีศาจก็ไม่มีมือดีขั้นสูงอยู่บัญชาการจึงมีแนวโน้มจะเสื่อมโทรมพลุบพลุบศีรษะกลิ้งลงมาเลือดพุ่งขึ้นฟ้าทะเลสาบปีศาจถูกย้อมจนแดงฉานลูกศิษย์บาดเจ็บล้มตายกันระเนระนาดถูกประหารอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าคนภายนอกก็สูญเสียมหาศาลเช่นกันค่ายกลต้องห้ามนานาชนิดปรากฏขึ้นมีผู้สูงศักดิ์ภายนอกวายชนอีกแล้วเรียกได้ว่าเป็นการแข่นฆ่าที่โหดร้ายทารุณมากครั้งหนึ่งสังหารจนเกิดไฟโทสะคนมากมายในตาแดงก่ำใยแมงมุมกระจายอย่างหนาแน่นกลางท้องฟ้าล้วนก่อตัวจากอักขระที่ใหญ่ยิ่งดั่งมีดาราจักรลอยคว้างกลางจักรวาลกำราบสี่ทิศสงครามดุเดือดยิ่งขึ้นเลือดเป็นหยดหยดศพเกลื่อนกลาดบนพื้น ตูมตำหนักกลางฟ้าระเบิดเป็นจุนบ่งบอกว่ามีผู้สูงศักดิ์ยิ่งใหญ่บุกเข้าไปยังใจกลางดินแดนต้องห้ามมีราชวังกลางที่ใหญ่โตมโหฬารมากเป็นพิเศษกลางฟ้าสูงเป็นสถานที่สำคัญยิ่งของทะเลสาบปีศาจมรดกทั้งปวงอยู่ที่นั่นและกายเนื้อของสือยี่ก็อยู่ที่นี่เอ๊ะแย่แล้วหญิงคนนั้นคือใครมีคนอุทานมีหญิงคนหนึ่งปรากฏกลางสนามรบเยื้องย่างเข้าไปค่ายกลไม่อาจขวางฝีก้าวของนางได้หนึ่งก้าวไกลนับร้อยนับพันทะลุผ่านสถานที่เก่าแก่หลั่งเลือดมาถึงใจกลางสถานที่ต้องห้ามคนคนนี้คือใครแม้แต่ผู้สูงศักดิ์ก็แปลกใจหันหลังไปมองและมีบางคนลงมือแล้วแต่ว่าหญิงคนนั้นพิเศษนักย่นระยะทางหลบพ้นการโจมตีน่ากลัวเหล่านั้นในชั่วพริบตาไม่มีเคล็ดวิชาล้ำค่าโจมตีนางได้ฝูงชนประหวั่นพรั่นพรึงหญิงคนนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนไม่ใช่ปุถุชนคนทั่วไปหากคิดจะเก็บเกี่ยวที่นี่นี่ต้องเป็นศัตรูตัวฉกาจแน่นอนนางสวมอาภรณ์สีเทาแขนเสื้อพลิ้วไหวบดบังเรือนร่างน่าอิจฉามาพร้อมกับกลิ่นอายลึกลับเมื่อพินิจมองพบว่าอาภรณ์ของนางเก่าแก่อย่างมากเป็นรูปแบบเมื่อครั้งบรรพกาลพบเจอได้ยากในยุคสมัยนี้แล้วเส้นผมปล่อยสยายปิดบังใบหน้าขาวกระจ่างใสของนางยากจะมองเห็นรูปโฉมที่แท้จริงแต่เมื่อสายลมโชยก็เผยใบหน้างดงามครึ่งหนึ่งเพียงพอจะทำให้คนอุทานได้ นั่นเป็นโฉมงามราวกับตกอยู่ในภวังค์ความฝัน แม้จะไม่ใช่ใบหน้าทั้งหมด แต่ก็จินตนาการได้ว่าต้องงามหยาดเยิ้มเป็นแน่ บางทีอาจมีเพียงนางฟ้าเย่ฉานกับปีศาจสาวที่ทัดเทียมนางได้ ลมพัดผมสลวยของนางออกเมื่อปลายตามองค์แวบหนึ่งก็เห็นดวงตาคู่นั้นมีไอน้ำขมุกขมัว พลังแห่งกาลเวลาหลั่งไหลออกมาเป็นครั้งคราวทำให้คนใจเต้นระส่ำ ยามนางเยื้องกรายมองดูไม่เร็วมากนักแต่ทุกก้าวที่ย่ำลงจะไกลนับร้อยนับพันจั้ง สนามรบทั้งผืนแลดูเล็กลงในชั่วพริบตา ผู้คนต่างตะลึงพรึงเพริด นี่เป็นการย่นระยะยานวิเศษบรรพกาล มีคนหรี่ตามอง ผู้สูงศักดิ์บางส่วนมองออกว่านี่หาใช่ยานวิเศษที่คล้ายคลึงและหาได้บรรยายเกินจริง แต่เป็นยานวิเศษย่นระยะทางที่แท้จริง ปรากฏให้เห็นบนโลก ต้องรู้ว่าเมื่อกระตุ้นเคล็ดวิชาชนิดนี้จนถึงขีดสุด มันรวดเร็วจนไม่อาจจินตนาการได้ ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในความเร็วที่เร็วที่สุด เพียงพอจะทัดเทียมกับความเร็วของคุณเผิงได้ ตูม ตราประทับตกลงมาส่องแสงสีรุ้งเป็นมงคลเส้นใยย้อยลงมาพันเส้น ตราประทับกลายเป็นขุนเขาเทพเจ้า มหึมา ปกคลุมฟ้าสูงกำราบหญิงคนนั้น ตราประทับกำราบปฐพี มีคนอุทาน นี่เป็นถึงอาวุธล้ำค่ายิ่งใหญ่ มีชื่อในบรรดาตราประทับอย่างมาก เมื่ออดีตการตราประทับพลิกฟ้ากับตราประทับกำราบปฐพีต่างเรื่องชื่อลือชา รุ่งโรจน์เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อหญิงคนนั้นเผชิญหน้ากับตราประทับที่ตกลงมา อักขระปรากฏกลางฝ่ามืองาม ยกขุนเขาโอลานลูกนั้นขึ้นทันที แล้วสะเทือนมันออกไป เสียงตูมดังขึ้น ขุนเขาสีรุ้งลอยขึ้น แสงมงคลร่วงลงมาส่องท้องฟ้าหลุดจากสนามรบ ถูกผลักจนลอยลิ่ว แม้ไม่ใช่ตราประทับกำราบปฐพีบรรพกาล แต่ก็เป็นศาสตราวุธที่พบเจอได้ยาก กลับถูกผลักออกไปแบบนี้ หญิงคนนี้ล้ำเลิศนักมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ คิ้วคนมากมายกระตุกดึงดูดความสนใจจากเหล่าผู้สูงศักดิ์ นางนั่นเอง รูม่านตาของแมงมุมแก่ เจ้าทะเลสาบปีศาจหดตัว เมื่อรู้ว่าหญิงคนนั้นเป็นใคร เพราะเคยได้รับการรายงานอย่างละเอียดแล้ว ครั้งที่สื่อยี่ออกมาจากสวนวิเศษบรรพกาล ผู้สูงศักดิ์แมงมุมทองแห่งทะเลสาบปีศาจเห็นกับตาว่าหญิงลึกลับคนหนึ่งตามออกมา แต่มองเห็นไม่ชัดเจน แต่ว่าตอนหลังหญิงผู้นั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่รู้ว่าไปที่ใด แม้แต่แมงมุมทองก็มองไม่เห็นว่านางจากไปอย่างไร เมื่อกลับมายังทะเลสาบปีศาจก็บอกกล่าวลักษณะ รายงานทุกสิ่ง ตอนนี้เจ้าทะเลสาบปีศาจเห็นก็ย่อมตกใจ เขามั่นใจว่าเป็นหญิงคนนั้นดูท่าทางมีญาณวิเศษสถานโลกายากลึกอย่างถึง ตุ้มค่ายกลเทพเจ้าตกลงมาแม้จะไม่สมบูรณ์แต่ใยแมงมุมยังคงยิ่งใหญ่มากยากจะต่อต้านกายหญิงคนนี้ยืดหยุ่นอย่างยิ่งแสดงท่วงท่าเหลือเชื่อทะลวงผ่านไปจากร่องของใยแมงมุมอักขระและลวดลายของค่ายกลบรรพกาลเหล่านั้นเพิ่งเข้าใกล้จะถูกแสงอ่อนโยนบนผิวกายนางผลักออกขจัดทั้งเป็นหญิงสาวก้าวขาเยือนหน้าตำหนักกลางบนฟากฟ้าย่ำบันไดหยกเตรียมจะเข้าสู่ตำหนักฝูงชนสูดลมหายใจเย็นหญิงคนนี้ร้ายกาจเหลือเกินดั่งเข้าสู่ดินแดนไร้มนุษย์ผู้สูงศักดิ์แต่ละดินแดนรุกรานแม้บุกเข้าทะเลสาบปีศาจทำลายตำหนักไปมากมายแต่ตอนนี้ยังไม่มีผู้ใดไปยังตำหนักกลางได้แต่นางเพิ่งมาถึงก็กระทำการเช่นนี้น่ากลัวสุดแสนจริงๆทะลวงสนามรบหลบค่ายกลบรรพกาล มาถึงจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็วชริงแสงล้ำค่าเริงระบำศาสตราวุธลอยล่องท้องฟ้าแทบเดือดพล่านไม่ใช่เพียงคนในทะเลสาบปีศาจ ยังมีผู้สูงศักดิ์บางส่วนลงมือกำราบหญิงผู้นั้นไม่ให้นางได้โอกาสแต่ทว่านางยืนสำแดงญาณวิเศษย่นระยะหน้าตำหนักกลางอีกครา ประเดี๋ยวถอยประเดี๋ยวเข้าใกล้ผู้คนมองดูจนลายตาย่างออกไปจนเกิดเสียงดังกึกก้อง สวรรค์นางเข้าสู่ค่ายกลโดยไม่แตะต้องอักขระเดินเข้าไปในตำหนักกลางแล้วผู้คนอุทานด้วยความตกใจนางหลบการโจมตีของฝูงชนได้ แสงวิเศษและศาสตราวุธต่างฟาดลงบนตำหนักกลางเมื่อค่ายกลคืนชีพจึงตอบโต้เหล่าวีรชนขวางนางไว้แมงมุมแก่คำรามลั่นคนมากมายรุดไปข้างหน้าภายในตำหนักกลางชุลมุนวุ่นวายค่ายกลโบราณคืนชีพซ้ำยังมีอาวุธบรรพบุรุษคำรามสะเทือนฟ้าดินที่นี่จะกลายเป็นดินแดนหายนะ อย่างไรก็ตามหญิงคนนี้รวดเร็วเหลือเกินดูเหมือนเยื้องย่างกรีดกรายแต่ทุกย่างก้าวราวกับดวงดาวเคลื่อนย้ายคีรีธาราปรวนแปรนางมายังหน้าเบาะรองนั่งชิ้นหนึ่งตรงนั้นมีชายหนุ่มนั่งสมาธิเนื้อหนังแวววาวสื่อยี่นั่นเองเพียงแต่ไร้คลื่นของจิตตาปิดสนิท นิ่งไม่ไหวติงเจ้าทะเลสาบปีศาจเข้าขวางด้วยตนเองแต่กลับถูกหญิงสาวสะบัดแขนเสื้อลอยล่องออกไปอย่างรวดเร็ว ตกลงที่ห่างไกลเขาตกใจจนอ้าปากกว้างเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมีตบะแก่กล้ากว่า แต่ไม่รู้ว่าบรรลุถึงขั้นใดแน่นี่เป็นหญิงลึกลับที่ยากลึกอย่างถึง เมื่อนางกางแขนสื่อยี่ก็หายไปจากเบาะรองนั่งจากนั้นนางหันหลังแล้วจากไปทันที หนึ่งก้าวไกลนับร้อยนับพันจ้างออกจากตำหนักกลาง เมื่อก้าวอีกคราก็ไกลหลายลี้ทะลวงผ่านสนามรบ เมื่อก้าวครั้งที่สามก็ออกจากประตูไปแล้ว ศาสตราวุธและยานวิเศษของฝูงชนร่วงลงมาพร้อมกัน รวมตัวกันอยู่กายนางไม่อยากปล่อยนางไป หญิงคนนี้เพิกเฉยสนใจ แต่ก้าวเดินอาภรณ์สีเทาหลวมโพรก เมื่อนามย่างก้าวที่สี่ก็หายไปจากสายตาฝูงชนอาวุธล้ำค่าโจมตีความว่างเปล่า